มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัศมีแขเล่าวินาทีที่โดนไฮโซแชมป์ รัศมีแขนะคะเล่าวินาทีโดนไฮโซแชมป์เอาขวดตีที่หน้าจนเลือดอาบนะคะ และคนซวย สองศูนย์สองศูนย์ ก็คือชีหมีแขค่ะ จากเรื่องราวที่มาว่าดาราผิวสีนะคะโดนไฮโซคนสนิทดาราสาวปาขวดใส่หน้าจนเลือดอาบ วันนี้ชีมดดำมากระจ่างให้นะคะว่าคนนั้นก็คือหมีแข และไฮโซก็คือไฮโซแชมป์กับชีน้ำหวานเดอะเฟสสองค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือรัศมีแขนะคะไปเที่ยวพัทยากับเพื่อนๆค่ะ แล้วบังเอิญเจอน้ำหวานเลยเข้าไปทักทายปกติ ไฮโซแชมป์เข้าใจผิดคิดว่ามาคุยกับผู้หญิงทำไม เลยปาแก้วพลาสติกนะคะ ออกมาก่อน แล้วจึงปาขวดตามมา โดนหน้ารัศมีแข ฝ่ายน้ำหวานนะคะ โทรมาขอโทษเพราะว่ารู้จักกัน แต่ยังไม่ได้ขอโทษเป็นกิจจลักษณะนะคะ รัศมีแขเป็นคนไปหาหมอ เอ็กซเรย์ และจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยตัวเองทั้งหมดค่ะ มีน้องพนักงานที่ร้านพาไปนะคะ ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อขอดูกล้องวงจรปิด เบื้องต้นไม่ประสงค์ดำเนินคดีนะคะ แต่ว่าอยากให้ขอโทษ ตอนนี้เหล่าเพื่อนชีแขเองก็ลงรูป ให้กำลังใจเซฟรัศมีแขค่ะ เพราะฝ่ายชายเข้าใจ คิดว่ารัศมีแขเป็นผู้ชาย ก่อนจะติดต่อไปสัมภาษณ์รัศมีแขนะคะ รัศมีแขบอกว่าแขเองโดนขวดตีที่หน้าค่ะ จังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนี่เองนะคะ เป็นความเข้าใจผิดมันก็โดนเต็มๆเข้าหน้าค่ะ มีกระแสว่าเขาจ่ายมาแปดหลัก หล่อนก็เลยหุบปาก ไม่มี แต่ถ้าโอนมาก็ยินดีนะคะ แต่นี่แขยังไม่ได้ค่าโอนค่าเอ็กซเรย์ให้น้องที่ไปด้วยกันเลยค่ะ แขโดนตีตรงจมูกนะคะ จมูกไม่เป็นอะไรมาก มีฟกช้ำบ้าง เลือดกำเดาไหล เขาขอโทษมาหรือยัง เขาอยากคุย ทางเรายังไม่พร้อมจริงๆค่ะ แขเองก็ไม่อยากยุ่งอะไรมากมายนะคะ แต่เพื่อนๆที่คอย support ก็มาบอกให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เราก็คิดว่าจะจัดการค่ะ เธอรู้จักเขาไหม ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า ที่รู้ก็คือ search ดูจาก Google ค่ะ ถึงรู้ว่าเป็นเขา ไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้จัก อยู่ดีๆก็มาตีค่ะ ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้ค่ะ ต้องดำเนินเรื่องก่อน ถ้าแจ้งความยังไงแล้วจะบอกอีกทีนะคะ ทำไมไม่ตีเขากลับ เอาจริงๆ ก็ความไม่ทันด้วยแหละ มันเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ วันนั้นเจอกันไปทักเขายังไง ก็ทักทายปกตินะคะ เพราะว่าเรารู้จักกัน อยากฝากอะไรถึงคนที่ตีหน้า เอาจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ทำไปแล้วด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เราก็มาทำให้ถูกต้องดีกว่าค่ะ เขามีติดต่อมาแต่แขยังไม่ได้คุยนะคะ ยังไม่ได้รับเงิน ตอนนี้ปวดตรงฟันมากเลยค่ะ ฟันด้านบนค่ะ โดยเหตุเกิดเที่ยงคืนวันที่สองหรือวันที่สามนะคะ เมื่อวานนี้ แต่ยังไม่ถึงกับเย็บนะคะ ไม่เปิดเผยว่าผู้หญิงที่มากับไฮโซคนดังคือน้ำหวานเดอะเฟสค่ะ ขอให้คุณรัศมีแขหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟริสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ